ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของฉัน ThaiRoad Legends วันนี้เราจะมาพูดถึงสถานการณ์การเจรจาหยุดยิงระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาอย่างละเอียด ลึกและตรงไปตรงมาเราจะอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นจริงในพื้นที่ ประสิทธิภาพของทั้งสองฝ่ายทั้งด้านการทหารและการทูตเป็นอย่างไร และต้นทุนที่แท้จริงของความขัดแย้งครั้งนี้คืออะไร ไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่รวมถึงชีวิตผู้คนเศรษฐกิจและเสถียรภาพของภูมิภาคนี่ไม่ใช่การสร้างกระแสแต่เป็นการวิเคราะห์ครบถ้วนเข้าใจง่ายและเป็นความจริง ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาความตึงเครียดตามแนวชายแดนระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว จากเหตุการณ์เล็กๆในพื้นที่กลายเป็นการปะทะต่อเนื่องที่มีการใช้กำลังอาวุธหนัก การเคลื่อนย้ายกำลังพลและการเฝ้าระวังทางอากาศสำหรับประชาชนทั่วไปคำถามสำคัญคือทำไมเหตุการณ์นี้ถึงเกิดขึ้นอีกครั้งและทำไมถึงเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้พรมแดนระหว่างสองประเทศมีประวัติข้อพิพาทยาวนานโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการกำหนดเขตแดนไม่ชัดเจนแม้จะมีข้อตกลงในเอกสารแต่การบังคับใช้ในพื้นที่ยังเปราะบางเหตุการณ์เล็กน้อยจึงสามารถลุกลามได้อย่างรวดเร็ว เมื่อการสู้รบขยายตัวทั้งสองกองทัพตอบสนองอย่างรวดเร็วประเทศไทยส่งกำลังเพิ่มเติมและเพิ่มการเฝ้าระวังทางอากาศขณะที่กัมพูชาเสริมกำลังในพื้นที่ยุทธศาสตร์และระดมกำลังสำรองหากมองในแง่ประสิทธิภาพทั้งสองฝ่ายแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความสามารถในการตอบโต้ประเทศไทยมีความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีการประสานงานและระบบสนับสนุนขณะที่กัมพูชาเน้นการตั้งรับความรู้พื้นที่และโครงสร้างการบังคับบัญชาในระดับพื้นที่ไม่มีฝ่ายใดได้เปรียบอย่างเด็ดขาดและนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ต้องหันมาเจรจาหยุดยิง เมื่อจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นและประชาชนต้องอพยพออกจากหมู่บ้านชายแดน แรงกดดันจากนานาชาติก็เพิ่มขึ้นเช่นกันจุดนี้เองที่การประเมินประสิทธิภาพย้ายจากสนามรบสู่โต๊ะเจรจาผู้นำกองทัพไทยเน้นย้ำเรื่องการปกป้องอธิปไตยแต่ก็ส่งสัญญาณเปิดรับการพูดคุยขณะที่ฝ่ายกัมพูชาเรียกร้องให้หยุดยิงและขอการสนับสนุนจากประเทศในภูมิภาคทั้งสองฝ่ายต้องเดินอย่างระมัดระวังเพราะไม่ต้องการถูกมองว่าอ่อนแอในประเทศแต่ก็ไม่ต้องการสงครามเต็มรูปแบบที่กระทบเศรษฐกิจและภาพลักษณ์ระหว่างประเทศ การเจรจาหยุดยิงเกิดขึ้นในระดับทหารซึ่งเป็นจุดสำคัญที่หลายคนมองข้ามนี่ไม่ใช่เวทีการเมืองเพื่อการแสดงออกต่อสาธารณะแต่เป็นการพูดคุยเชิงปฏิบัติการระหว่างผู้บังคับบัญชาที่รู้สถานการณ์จริงเป้าหมายไม่ใช่การแก้ปัญหาทั้งหมดในครั้งเดียวแต่เพื่อหยุดความรุนแรงทันทีประเด็นที่หารือกันรวมถึงการถอนกำลัง การสื่อสารฉุกเฉินการจำกัดอาวุธหนักใกล้พื้นที่พลเรือน และการป้องกันความเข้าใจผิด ในแง่ประสิทธิภาพขององค์การเจรจานี่คือการตัดสินใจที่เป็นจริงและเหมาะสม การพูดคุยระหว่างทหารมักได้ผลมากกว่าการเมือง เพราะเน้นข้อเท็จจริงมากกว่าคำพูด ทั้งสองฝ่ายแสดงความเป็นมืออาชีพด้วยการนั่งโต๊ะเจรจาแม้ความตึงเครียดยังสูง สิ่งนี้ช่วยลดความเสี่ยงขององค์การปะทะโดยไม่ตั้งใจ แม้จะยังไม่มีความไว้วางใจเต็มที่ แต่ก็สะท้อนว่าทั้งสองฝ่ายตระหนักถึงต้นทุนของความรุนแรงที่ต่อเนื่อง ต่อไปคือเรื่องต้นทุนของความขัดแย้ง ซึ่งเป็นหัวใจขององค์การวิเคราะห์ครั้งนี้ ประการแรกคือราคาที่มนุษย์ต้องจ่าย ประชาชนตามแนวชายแดนได้รับผลกระทบหนักที่สุด ครอบครัวต้องอพยพโรงเรียนปิดการรักษาพยาบาลหยุดชะงักและรายได้หายไปความเสียหายทางจิตใจจะคงอยู่นาน โดยเฉพาะในชุมชนชนบทที่เปราะบางอยู่แล้ว ประการที่สองคือราคาทางเศรษฐกิจ การค้าชายแดนระหว่างสองประเทศมีความสำคัญอย่างมาก เมื่อเกิดการสู้รบด่านปิดเส้นทางขนส่งหยุดธุรกิจสูญเสียรายได้ทันทีเกษตรกรไม่สามารถส่งสินค้าผู้ค้ารายย่อยขาดลูกค้าและห่วงโซ่อุปทานหยุดชะงักการท่องเที่ยวก็ได้รับผลกระทบแม้พื้นที่อื่นของประเทศจะปลอดภัย แต่ภาพลักษณ์ความไม่มั่นคงส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยว ประการที่สามคือราคาทางทหารการตรึงกำลังในระดับสูงต้องใช้เงินจำนวนมากทั้งเชื้อเพลิงกระสุนการซ่อมบำรุงและค่าใช้จ่ายบุคลากรแม้จะไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบแต่ต้นทุนก็สูงและไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ใดๆ ประการที่สี่คือราคาทางการเมือง ผู้นำทั้งสองฝ่ายเผชิญแรงกดดันจากทุกด้าน หากแข็งกร้าวเกินไปจะถูกวิจารณ์จากนานาชาติ หากอ่อนเกินไปจะถูกโจมตีในประเทศ การเจรจาหยุดยิงจึงเป็นทางออกที่ช่วยลดแรงกดดันนี้ขณะเดียวกันก็รักษาภาพลักษณ์ความรับผิดชอบในภูมิภาค คำถามสำคัญคือการหยุดยิงครั้งนี้จะได้ผลหรือไม่ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาการหยุดยิงระหว่างสองประเทศมักเปราะบาง แต่ก็ไม่ไร้ความหมายสามารถลดความรุนแรงในระยะสั้นได้ แต่ปัญหาหลักยังคงอยู่การเจรจาครั้งนี้มีโครงสร้างชัดเจนกว่าเดิม และได้รับความสนใจจากภูมิภาคมากขึ้นซึ่งถือเป็นสัญญาณบวกอย่างไรก็ตาม หากไม่มีความมุ่งมั่นระยะยาวความเสี่ยงขององค์การปะทะซ้ำยังคงมีอยู่ ในแง่การประเมินผลการเจรจาครั้งนี้บรรลุเป้าหมายระยะสั้น คือการลดการปะทะและเปิดช่องทางสื่อสาร แต่นี่คือการหยุดพักไม่ใช่สันติภาพถาวรบททดสอบที่แท้จริงคือการปฏิบัติในพื้นที่ การควบคุมกำลังและการจัดการกับเหตุละเมิดข้อตกลง หากมองไปข้างหน้ามีสามทางเลือกที่เป็นไปได้ทางที่ดีที่สุดคือการหยุดยิงคงอยู่ ความตึงเครียดลดลงและการพูดคุยขยายไปสู่การจัดการชายแดนในระยะยาว ทางกลางคือความสงบแบบเปราะบางส่วนทางแย่ที่สุดคือเหตุการณ์เล็กน้อยจุดชนวนความรุนแรงอีกครั้ง จากมุมมององค์การวิเคราะห์ไม่มีฝ่ายใดชนะหรือแพ้อย่างแท้จริง แต่ทั้งสองฝ่ายหลีกเลี่ยงความเสียหายที่รุนแรงกว่านี้ได้ ต้นทุนของความขัดแย้งสูงกว่าผลประโยชน์เชิงสัญลักษณ์ใดๆการหยุดยิงไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่คือการควบคุมความเสียหาย สำหรับผู้ชมของ ThaiRoad Legends สิ่งสำคัญคือการมองให้ลึกกว่าพาดหัวข่าว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องทหารและเส้นเขตแดน แต่คือชีวิตผู้คนเศรษฐกิจและอนาคตของความร่วมมือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเจรจาครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าแม้ในช่วงตึงเครียด การพูดคุยยังเป็นไปได้และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ขึ้นอยู่กับการกระทำจริงในพื้นที่ หากคุณเห็นว่าการวิเคราะห์นี้มีประโยชน์ อย่าลืมติดตามเราจะยังคงอธิบายสถานการณ์จริงอย่างชัดเจน จริงใจและไม่สร้างกระแสเกินความจำเป็น นี่คือ ThaiRoad Legends แล้วพบกันในวิดีโอถัดไป